ต่อจากนี้ไปเป๋นก๋านรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ขอเจิญทุกท่านรับชมได้เลยเจ้า
พิธีไหว้ครูที่บวรลานนาอโศก
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี
เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 โรงเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ ได้จัดพิธีไหว้ครูขึ้นที่บวรลานนาอโศก ณ ศาลาธรรมธรรม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มพิธีไหว้ครู มีการใส่บาตรเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิต เด็กนักเรียนแต่ละชั้นปี ทั้งชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ได้จัดพานไหว้ครู โดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อหา และจัดแบบเรียบง่าย แต่ให้ความหมายที่แสดงถึงคุณค่าของครูที่ลูกศิษย์ได้เห็น ได้สัมผัส และสะท้อนออกจากใจนักเรียนสู่พานไหว้ครู ซึ่งนักเรียนได้อธิบายความหมายของพานไหว้ครู ที่นักเรียนมีความกระตือรือร้น ประดิษฐ์ขึ้นมาไหว้ครูในวันนี้
ดอกเข็มหมายถึงความฉลาดที่ครูพยายามจะให้เด็กนักเรียนครับ ดอกรักหมายถึงความรู้ครับ
และดาวเรืองเปรียบเสมือนคุณครูที่ชี้ทางเดินมรรคมีองค์แปดให้กับพวกผม
พานเปรียบเสมือนตัวเราที่ตอนแรกๆก็ว่างเปล่า แต่มีดอกไม้ต่างชนิดมาจัดวาง ช่วยสร้างสีสันให้พาน ดอกไม้เหล่านี้เปรียบเสมือนสิ่งต่างๆที่ครูได้พร่ำสอนคอยมอบให้ ดอกบัวเปรียบเสมือนการหลุดพ้น และจะเจริญเติบโตได้เพราะถูกขัดเกลา ได้คำชี้แนะ และได้รับขุมทรัพย์ เพื่อมาแก้ไขปรับปรุง ให้วันเวลาเป็นเครื่องกำหนด จนพ้นผืนน้ำมาได้ และเบิกบานอย่างสวยงาม
แต่นั่นแหละ รางวัลที่มอบให้แก่ครูนั้นมิใช่อยู่ที่พานไหว้ครู แต่อยู่ที่เด็กนักเรียนเป็นคนดี มีศีลธรรม ไม่เป็นภาระสังคม แต่กลับช่วยเหลือสังคมให้มีความร่มเย็นเป็นสุข อบอุ่น นอกจากนั้น นักเรียนยังได้เขียนเรียงความ แต่งกลอน สะท้อนความรู้สึกของนักเรียนที่มีต่อครูทุกๆ ท่าน ก่อนสวดคำไหว้ครู และร้องเพลงเพื่อครู ด้วยเพลงที่มีสาระ พิธีไหว้ครูครั้งนี้ นอกจากนักเรียนจะมาทำพานไหว้ครูแล้ว ก็ยังมีศิษย์เก่าสัมมาสิกขา และตัวแทนนักศึกษา วิชชาลัยปัญญาบัณฑิต Boonniyom ได้ประดิษฐ์พานมาร่วมพิธีไหว้ครูในครั้งนี้ เช่นทุกปี ที่มีกิจกรรมการจัดพิธีไหว้ครูด้วย ตัวแทนคุรุได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนในช่วงท้าย หลังจากนั้นสมณะได้กล่าวให้โอวาทปิดพิธีไหว้ครูประจำปี 2566 โดยให้นักเรียนมีความอดทน ทำตามความหมายของพานไหว้ครูที่ได้คิดกันมา ย่อมประสบความเจริญในชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู